สวัสดีครับเพื่อนๆผมเอกพันไม้นะครับผมนะฮะวันนี้จะมาพาเพื่อนๆนะครับมาชมไข่ไก่กันนะครับผมนะก็อย่าบอกเพื่อนๆไว้นะครับผมว่าไก่ไข่ของเราเราจะอัปเดตให้ดูนะครับว่าปัจจุบันไข่ของเราไข่เป็นแบบไหนอย่างไรนะครับผมนะอันนี้ตับนี้นะครับผมนะตั้งนี้ก็เป็นคอกที่1ของเรานะฮะปัจจุบันไก่เราเหลือ109ตัวนะครับผมนะฮะ109ตัวนะครับผมนะก็ไข่วันนี้ของเราก็สม่ำเสมอครับ100 ฝาฟองทุกวันนะครับผมวันนี้ก็อัปเดตให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับผมนะไข่ก็ใบใหญ่ใบโตใบเสมอกันประมาณนี้นะครับผมวันนี้ได้100กับ4ฟองนะครับผมตามนี้เลยนะครับนี่ครับใบสวยตามนี้ครับ104ฟองนะครับผมนะฮะนี่ครับผม3แผงนะครับข้างล่าง3แผง4แผงก็4แผงบนไม่เต็มนะครับผมนี่ก็คอกที่1ของเรานะครับผมนะไก่ครับผม109ตัวนะฮะได้104ฟองนะครับตามนี้นะครับผมนะ นี่ครับผมเรามาดูคอกที่2ของเรานะครับผมนะเราลงได้2เดือนกว่าๆนะครับผมนะตอนนี้ไข่ของเรานะไก่100ตัวนะครับคอกที่2นะครับผมนะวันนี้ไข่ของเราได้เท่าไหร่เพื่อนๆมาดูกันนะครับผม1แผง2แผง3แผงแผงที่4ได้เท่าไหร่ครับเพื่อนๆดูนะครับผมนะอีก2ใบนะครับครบ100ฟองนะครับผมนะ ไก่100ตัววันนี้เราได้98ฟองนะครับผมนะโอ้โหครับเพื่อนนะขาดไป2ใบเองนะครับผมนะ ตามนี้นะครับผมนะก็เราให้เพื่อนๆได้ดูกันเห็นเลยนะครับผมนะว่าเราเก็บเสร็จก็ถ่ายเพื่อนๆได้ดูกันเลยทีเดียวแล้วก็น้องใหม่ของเราคอกที่3นะครับ150ตัวนะครับผมลงด้วยประมาณ2เดือนนะครับประมาณเดือนกว่าๆครับเดือนกว่าๆโทษทีนะฮะลงเมื่อวันที่6มกรานะครับผมนะวันนี้ไข่ของเรา1 2 3 4 4แผงเกือบเต็มเลยทีเดียวนะครับวันที่6มกรานะครับผมนะเดือนกับอีกไม่กี่วันครับเดือนหน่อยๆเองนะครับผมนะก็ตามนี้นะครับผมนะก็ไข่ของเราใบเสมอกันเลยทีเดียวนะครับเพื่อนๆดูนะครับผมอีก6ใบเต็ม4แผงนะครับผมนี่ครับประมาณนี้เองนะครับผมนะ โอ้โหสุดยอดเลยทีเดียวนะครับเนี่ยไข่ดีไข่ดกตามนี้เลยนะครับผมนะเพื่อนๆก็อัปเดตให้ดูกันจังๆนะฮะดูกันจะๆเลยนะครับผมนะวันนี้คอกที่3ของเราไก่150ตัวนะครับผมวันนี้ได้124ฟองนะครับผม124ฟองนะเดือนกว่าๆเท่านั้นเองนะครับพี่น้องนะอายุไก่ของเรานะลงได้เดือนกว่าๆน้องใหม่ของเรานะ100ตัวนะฮะลงได้ ยังไม่พอ2อาทิตย์ดีนะครับผมนะ ครับนี่ครับอีก3ใบเต็ม1แผงนะครับผมนะตามนี้เลยนะครับแล้วก็มีใบใหญ่เบ้งมาเลย2ใบนะครับผมนะฮะนี่ครับผมนะอีก2ใบเต็มอีก3ใบนะฮะเต็ม1แผงนะครับผมนะลงเมื่อวันที่24นะ24นี่เองนะครับเพื่อนๆนะฮะ โอ้24มกราของเรานะฮะได้ไม่กี่วันเองนะครับผมภาพรวมตามนี้นะครับเพื่อนๆก็อัปเดตให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับผมนะฮะจากเอกพันไม้นะครับผมนะเพื่อนๆก็เลี้ยงไก่พันไข่ตามเอกพันไม้ได้เลยนะครับผมนะก็ประมาณนี้ครับแชร์ประสบการณ์และก็บอกเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะครับสงสัยอะไรก็คลิปใต้คลิปมาเลยนะครับคอมเมนต์มาได้นะครับผมยินดีตอบทุกคำถามนะครับผมสำหรับเอกพันไม้ก็ไม่มีอะไรมากครับวันนี้อัปเดตไข่ให้ดูเฉยๆนะครับผมนะฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับผม